สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป relationship นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีสำหรับคนที่มีคนคบคนคุยอยู่นะคะ มาเริ่มกันเลย ขอดูว่า ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานความรักของคุณกับเขาหน่อยเนาะอืม มีคนที่แบบเจ้าเสน่ห์นะคะ ดูดีโดดเด่น มีคนเข้าหาเยอะ อืม ยังเป็นความรักที่ยังดูแบบ อืม ยังไงดี คือเดี๋ยวนกขอขยายนะ โอเค เป็นความรักที่แบบว่ายังดูสบายๆเนาะ ยังไม่ได้คาดหวังอะไรได้นะคะ อ่า เหมือนกับไปเจอกับคนที่เขามีเสน่ห์ เขาอาจจะยังดูเลือกๆอยู่นะคะ เนาะ เป็นความรักที่ดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ในเวลานี้นะคะ มีความรู้สึกอึดอัด มีความรู้สึกยัง ยังไม่ปลอดภัยนะคะ บางคนเนี่ยมีปัญหากันไปนะคะ แล้วก็กลับมาคุยกันอีก หรือว่าช่วงเนี้ยที่คุณมาเจอคลิปก็เป็นช่วงเวลาที่คุณมีปัญหากันก็ได้ แล้วก็จบกันไปก็ได้นะคะ ไพ่ Tower ขึ้นมาเนาะ อาจจะด้วยความไม่ชัดเจนของเขา นิสัยตัวตนของเขา การกระทำของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ขอดูไพ่สี่ไม้ คือจริงๆนกมองว่าช่วงเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์มันก็มีมุมที่แบบดีมากๆนะคะ มีความสุขมากๆ แต่ว่า เอ่อ เป็นอะไรที่ยังไม่มีการตัดสินใจ ยังไม่มี เอ่อ การ การผูกมัดใดๆอ่ะ อืม มีความสุขนะ แฮปปี้ หรือว่าบางคนเนี่ยเป็นในลักษณะของคนคุยเนาะ ยังไม่มีการตัดสินใจเลือกว่าเนี่ย ตัดสินใจแล้วนะที่จะคบกันวางแผนอนาคตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เห็นนะคะ อ่า มาดูซิ แล้วเป็นยังไงอีกนะคะ มีพลังงานชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาววันอังคารขึ้นมาด้วย ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณได้นะ เจอกันผ่านงานผ่านโลกออนไลน์ได้ คือน่าจะมีคนอีกคนหนึ่งที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ใช่แล้วนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งอาจจะยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะเลือกหรือว่าตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ บางคนมีเรื่องของอุปสรรค อยู่ห่างไกลกันได้นะคะ ไพ่แปดถ้วยนะ เอ่อ มีในเรื่องของความไม่แน่ใจด้วยนะว่า เอ๊ะ ความรักครั้งนี้เป็นไปได้ไหมนะคะ ดูยากจังเลยอะไรแบบนี้ มาดูความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะคะ เจ็ดดาบ Justice นะคะ พลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับที่ปรึกษานะคะ รักษากฎหมายก็ได้ ด้านการตรวจตรานะคะ แล้วก็เป็นราชการได้ด้วยเช่นกันเนาะ ทำงานเกี่ยวกับบัญชีนะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เออจริงๆคนคนนี้เขารู้นะว่าคุณต้องการอะไรนะคะ คุณค่อนข้างชัดเจน หมายถึงว่าการแสดงออกของคุณ หรือว่าคุณเคยพูดไปแล้วว่าคุณต้องการอะไรเนาะ คนคนนี้เขายังอยากที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะนกว่าบางทีเหมือนกับเขาให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้นะ ถามว่ารู้สึกดีไหม เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ เขายังอยากที่จะเรื่อยๆในความสัมพันธ์นี้อยู่ บางทีสิ่งที่เขาให้คุณไม่ได้หรือสิ่งที่เขาทำกับคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเนี่ย เขาก็รู้สึกผิด เขาก็เสียใจนะคะ The Sun คุณน่ารักคุณสดใสในสายตาเขานะคะ อืม ถ้าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ได้คุยกันน่ะ นกมองว่าตัวเขาเองอะมาคิดได้เนาะว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุด คุณเป็นคนที่เขารู้สึกดีด้วยมากที่สุด รักที่สุด สำคัญที่สุดอะไรอย่างเงี้ย มีผลต่อใจเขานะ ไพ่สองใบนี้ขึ้นมาแบบไม่มีอะไรที่จะมาเทียบคุณได้เลยอะ ไม่มีใครเลยจริงๆนะคะ ขึ้นไพ่สามดาบเนี่ย ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจ นกมองว่าเขาก็เจ็บปวด และถ้าคุณเป็นฝ่ายตัดเขาไปเนี่ยเขาก็เข้าใจนะว่า บางทีอ่ะคุณก็ไม่สามารถที่จะแบกรับอะไรได้อีกนะคะกับการกระทำของเขา อืมมีชาววันอาทิตย์นะคะ คนที่เด็กกว่าคุณหรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้ชาววันศุกร์ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขายังอยากไปต่อกับคุณแหละนะคะบางท่านบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไม่ได้ เป็นคนในความลับ เป็นบุคคลที่สามได้ด้วยนะคะบางคนนะมีชาววันจันทร์ขึ้นมา เอ่อถ้าคุณ คุณเป็นคนในความลับของเขาเขาก็ยังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะยังอยากจะพยายามทุกสิ่งทุกอย่างแหละเพื่อที่จะให้คุณยังอยู่ตรงนี้กับเขาให้ได้เนาะ แต่บางคนเนี่ยนกมองว่าตัวคุณเองเลือกที่จะตัด เลือกที่จะไม่ไปต่อ อืมเพราะคุณก็น่าจะเจ็บกับคนคนนี้มาเยอะและเขาก็รู้ด้วยว่า คุณทนมาเยอะแล้วนะคะ ในกรณีที่เป็น ความรักที่ยังดูไม่เลือกไม่ชัดเจนเนี่ย เขาลังเลมาอยู่นานแล้วนะ เขาเลือกไม่ได้เนาะเขาเลือกไม่ได้ แต่ก็มีเกณฑ์นะนกมองว่า เขาจะคิดได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณ ในกรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาจะตัดสินใจละ นะคะเขาอาจจะชั่งใจมานานหรือว่าเขา คือชั่งใจมานานนี่ อาจจะด้วยความโลเลของเขาเองหรือว่าเขาไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อกันได้จริงๆหรือเปล่ามันจะเป็นยังไงนะคะแต่นกมองว่าเขาได้คำตอบแล้วนะคะขึ้นไพ่เฮอร์มิตเนาะพลังงานของชาวราศีกันเขาได้คำตอบแล้วว่า คุณเนี้ยแหละนะคะเป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขมากที่สุด เนาะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาอะห่างหายกันไปก็ได้นะทำให้เขาอะได้เข้าใจความรู้สึกของตัวเองอย่างชัดเจน ขึ้นไพ่เจ็ดไม้ค่ะการที่เขาจะพยายาม มากขึ้นในความสัมพันธ์นี้การที่เขาอยากจะให้คุณเชื่อมั่นในความรักของเขานะคะไพ่ Emperor นะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะเจ้าของธุรกิจนักลงทุนก็ได้หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ การเมืองนะคะเนาะ แล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุลมนะคะพ่อไม้แม่ไม้ เมถุนตุลกุมขึ้นมาด้วย ขอดูหน่อยนะคะว่า action ของเขาจะเป็นยังไงนะ จริงๆก็ เปิดไปก็ประมาณนี้ เดี๋ยว ขยายเพิ่มอีกนิดนึงเนาะ ขยายเพิ่มว่า action ของเขาจะเป็นยังไงนะคะ action ของเขากับความรักครั้งนี้ค่ะ วันนี้ขึ้นมาหลากหลายพลังงานจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้ นกต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการสนับสนุนให้กับ ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ ขอบพระคุณจากใจเลยนะ อ่า มาดูกันว่า action ของเขาจะเป็นยังไง เอาจริงๆคนคนนี้ต่อให้มีอุปสรรค มีปัญหามากมายแค่ไหน เขาก็จะเลือกคุณ เขาก็จะไม่ไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเขามีตัวเลือกเยอะเนาะ เอ่อ คุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ที่สุดนะคะ ไม่มีใครที่จะใช่เท่าคุณอีกแล้วนะคะ นกก็มองว่า เขาจะได้คำตอบให้กับ ตัวเขาเอง และความรักของคุณเนี่ย จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ คนที่แบบมีปัญหากันไปก็ได้กลับมาเริ่มใหม่นะ action ของเขาเป็นยังไงอีกคะ โอ้ยังไงก็เป็นคุณน่ะนะ ถ้าดูจากหน้าไพ่อะ เขาจะ เขาจะเลิกกับ คนอื่นๆนะคะ คนที่ไม่ใช่อ่ะ เขาจะชัดเจน เขาจะได้คำตอบให้กับตัวเองอ่ะ ว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆนะคะ ความรักความรู้สึกดีๆอ่ะ ต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาปรารถนานะ ไม่ใช่คนอื่น เขาจะถอยออกจากคนที่ไม่ใช่ทั้งหมด แล้วเขาจะเดินหน้ากับคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้ชัดเจน ได้มีสถานะการเกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้จะกลับมา ทุ่มเทในความรักครั้งนี้มากขึ้น ใส่ใจคุณมากขึ้น เขาอยากทำดีกับคุณ อยาก support คุณ อยากเป็นผู้ให้ในความรักครั้งนี้ อะไรแบบเนี้ย อืม ตัดจริงๆนะ สำหรับคนที่ดูเหมือนชีวิต ชีวิตรักวุ่นวายเหลือเกิน มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายนะคะ เขาจะชัดเจนเลยว่าเขาต้องการอะไร นกเห็นไพ่ของการ ตัดสินใจความชัดเจนในในความรู้สึกของเขา ขึ้นมาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าความรู้สึกของเขาชัดเจน การตัดสินใจชัดเจน ความรักของคุณก็ดำเนินต่อไปในรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นเช่นกันนะคะ อืม คนที่มีในเรื่องของอุปสรรค ทาง คนรอบข้างเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ ครอบครัวก็ได้ อุปสรรคในเรื่องของเวลาในเรื่องของระยะทางเนี่ย คนคนนี้เขาตัดสินใจอย่าง แน่วแน่แล้วนะว่าเขารักคุณและเขาจะไม่ยอมแพ้ในความรักครั้งนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้พลังงานขึ้นมาหลากหลายมากๆ คนคนนี้ยังไงเขาก็ รักคุณนะคะ เขาจะไม่ยอมถอดใจกับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน ขอดูไพ่สรุปนะคะ แฮงแมนนะคะ ไพ่ของการตื่นรู้ ไพ่ของการที่เขาได้คำตอบ เขาชัดเจนในใจขึ้นมานะคะ ความรักของคุณน่ะก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ความรักของคุณระหว่างคุณและเขา และคนคนนี้เขาก็ เขาก็ตัดสินใจละ ที่จะมีคุณเป็นคู่ชีวิตนะ อืม เขาคิดมาแล้วเนาะ แนวโน้มก็คือมีการคิดได้ มีการตัดสินใจเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อย่างที่นกบอกไปเลยนะคะ ความรักของคุณกำลังจะ เติบโตไปอีกขั้นนะคะ บางท่านบางคนได้ไปเจอครอบครัวนะคะ ได้ไป รู้จักกับสังคมของเขามากขึ้น ของฝั่งคุณมากขึ้นแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ